อันนี้แผนกแกะนะคะแผนกแกะ
ครับ
มากินเที่ยงนะคะพี่น้อง สองเอ้ยน้องเพิ่นกำลังอัน เฮ็ดแกงหน่อไม้เด้อค่ะ เขาเบื่อเข้ามาแต่บ้านแล้ว มาแต่เช้า
พูดเอาไปไว้
ผักเยอะแยะเลย เออข่อยมาแต่เช้าได้ลุง วางแผนไว้แล้วยังว่าอยากแกงหน่อไม้เนาะ ก็ไปหาหน่อไม้
แซ่บค่ะ
มาแกงกินอยู่เฮือนป้าจังแซ่บ แกงซุปจังเอิ้นนั่นป้าออนขึ้นมากิน
แซ่บอ่อน
เพิ่นไปซ้ำเข่าอยู่พุ่นเด้โอ้ยคักคักคัก นี่นะคะ ทุบทุบ
มันจะมาง่ายเฮ้ย
เออ ไฟดังเรียบร้อย จะติดบ่ติดอีกเรื่องหนึง
เอาข้างไว้หมอเอาไปข้างไว้
โอ้ยคิดอยู่
เออ เดี๋ยวจะไปข้างดอกให้มันติดกว่านี้ก่อน
ไปนั่ง
โอ้ยอย่านางตาสะอ่อนแท้ เงินลุงเกียรติงามแท้อันนี้ยอดอันนั้นยอดบักบวบโอ้บ่แม่นยอดบักอึเนาะ
อืม
เขียวเขียว
แถมก็เอามาแขวนแขวนกันนะคะ
ที่กุ๊กมันหนึ่งซ้ำลมพัด
อันใด อย่านางเนาะ
อืม
ของหัน
โอ้ขาวจุนพูน
อยากจะ
เป็นตาแซ่บเลยบัดนี้ ป้าทุบนะคะฝีมือป้าไง
มกยังแต่อันเฮ็ดหัวฝ่าย
เออแซ่บแซ่บเมื่อคืนนี่มกหน่อไม้เจ้าแซ่บคักป้า
ตอนใหม่เพิ่นยักอยู่ไสมีแต่เห็ดเพาะ
โอ้ย
แซ่บแซ่บนัวดีขนาดเลยป้าเฮ็ดแซ่บแต่เมื่อคืนนี่มกหน่อไม้
อึดมันอยากซื้อว่ามัน
น้ำไม้3 วันไง
ป้าน่ะว่าบ่อึดหน่อไม้ว่าติเบะ
แล้วเขามาให้ว่ามกมันบ่หลายนะมันละมกแล้วมันอีนั่งมก
เมื่อนั้นเขาไปเก็บมือเขาไปเก็บ
เอาผมย่อ
เรียบร้อยนะคะ ต้มนะคะ ทีนี้ต้มนะคะ หน่อไร่นะคะ
อันนี้น่ะ
ต้มนะคะ
จะตักจานน่ะ
เอาไปเทพุ่นบักอมบัดนี้ ไปเทมองพุ่น
นี่นะนี่นี่มันแค่นี้มาแค่นี้ยังเอาสอบนี่ก็กิน เสียไปกิน
นั่นล่ะเอาไปถอกว่ามันสิเอาไว้ หน่อยคือใครได้
นี่นะคะ เต็มหม้อเลยนะคะ ไม่แกงหมดนะคะ เอาไว้หมกด้วยเนาะต้มทีเดียว ทุบต้มทีเดียวเลย
ยังมาหาเลย
เราก็แบ่งไว้หมก
มาหามันไปไหน
มันอยู่ข้างในบ่
ไป
มันน้อยตัวมันออกน้ำๆก็ยังน้อยตัวน้อยตัวใหญ่ก็คือมันเจ้าก็ได้มันรับครึ่งลูก
ได้ถึงไหม
ตัวใหญ่สำหรับกบก็ได้บ่มันสิซ้ำนี่นะ อ่ะซ้ำนี่มันก็บ่ได้หลายตัวตัวอัน
ต้มใส่เกลือนิดนึงนะคะจะได้นัว
สามขีดนี่สิโต อันนี้ตัวอันมันเกิดน้ำหลังน้ำตัวน้อยนะบ่มันอันใหญ่เรื่อง
สุกอีกสักหน่อยก็แกงได้เลยค่ะ
นี่ไปลงคน
หมากมันก็บ่เลยดีแล้ว
นั่นเด้อ
เอาไว้
เอ๊ะพักหยังน้ำมือน่ะ พักหยังในมือน่ะ
ทักขนองมา
ใส่
มันดี
พักขนองมา
เออกินกับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เลยค่ะอ่อนๆเลยเอามาน้ำลุงเสือเนาะลุงเสือเก็บมากินนี่
มันเก็บมาใส่น้องมันงาม
เออเก็บอยู่นาเขาน่ะ
มันนำเลย
เออ อันนี้เด้
อันนี้ผักอีหิน
ต่างกัน
น้ำเหลืองมันงาม
อันนี้ผักอีหินใบจะยาวๆผักอีหินแกงหน่อไม้เหมือนกัน
ไปนั่งแกงกันจะผ้าบาทนี่
ใส่แกงหน่อไม้เหมือนกัน
โอ้ยคือที่แกงใบแถเนี่ยอีกจะหน่อยกันแม่เว้ย
ต้มอีกจังหน่อยก่อน
สิแบ่ง
มาดู
ไข่โอ้ยจะไปสิแบ่งจังได๋
ขั้นตอนการแกงหน่อไม้นะคะ
ซื้อหัวอาหารให้ดอก
ก็จะ
ขอสิมาเลี้ยงมะเขือวะ
บายย่าพานะคะ เอาโซ่ฝีมือ
ได้ยินบ่
ไม่ไผหาย
คือบ่เอาก่อยลงโขกเบะ คนละสูตรเนาะ
มาละ
กินอันดูน้ำกันดีๆกัน
เทลงเลยนะคะ อันนี้คือฟักกบใส่น้ำ ฟักกบใส่น้ำนะคะ
พอดีเพื่อครบ
เอาฟืนใส่ไปเนี่ย ฟืนจุใส่ นี่นะคะผักนะคะ ผักสะเงียงนา อันนี้ยอดบักอึฟักทองยอดฟักทองอ่อนนะ พริกลูกโดดบ่เบะใส่ลูกโดด
ใส่โน่
อันนี้แบ่งออกนะคะเอาไว้ไป แกงวันใหม่
ใส่เลยไปโหลดนะ
ใส่ลูกโดดโยนเลย
เออมาพริกกับมันบ่จะ
ใครอยากกลับก็กลับ
ลูกโดดเถอะ
อะไรนะ คือคนมักเผ็ด
ใครมากลับก็กลับ
ครับนักข่อย
เขาก็กลับอยู่ก็ได้
รอให้หม้อเดือดสักหน่อยค่อยใส่น้ำปลาร้านะคะ
พระฟอง
ไม่ตาเปียก
หน้าพระฟอง
แดด อันก็
ใส่ปลาร้าหรอบ่เบ๊ ที่ใส่อยู่บ่ปลาเดะ
เนี่ย ว่าตามโซ่
ยังไม่ได้ใส่อีกเลย
ยังไม่ได้ใส่เนาะเดือดจังหน่อยเนาะค่อยใส่เนาะ บกๆแล้วเด้อค่ะพี่น้องหอมละเริ่มหอมละ
นี่ก็รับ
ใส่น้ำปลาร้า กระปุกก็ใส่เลยเบ๊ปลาเด็กดิบมาหน่อย
เพิ่นเอาปลามาปล่อยอยู่ที่
พึ่ง ตัวนี้น้อยเองดอกลุงปลาก็ได้
ปล่อยที่ซ่าอันเนี้ย ที่ทมนี่บ่ซ่ากะเฮือน
เดี๋ยวอยู่หน้าคุณลุง
ปล่อยซ่าหน้าหุ่น
ตาตัวมันจกอยู่เจนะ เจ้าเอาปลานวลจันทร์ปลาอันนี้มาลงพอถ้ากินนี่ พอถ้ากินบัดเกี่ยวเขา
ใส่ ผักมะอึนะคะ ยอดฟักทอง ยอดฟักทอง อวบๆสดๆใหม่ๆนะคะ คนๆกลัวเขาเบื่อมติดหม้อ หอมมาก เรืออัดผักสะแงงหน้าเนาะใส่สุดท้ายเนาะผักสะแงงหน้าเนาะ แล้วก็อะไรยอดชะอม
น้ำลายที่ใด
สิใส่ทั้งสองอย่างบ่
ใส่อยู่
ใส่ทั้งผักสะแงงหน้าทั้งอันนี้บ่แยกถ้วยก็ได้
เออ
จังได้สูตรใส่น้ำลายจังได้สูตร ใส่ผงนัว เหมือนเดิมนะคะเหมือนที่แกงให้ดูนะคะ ใส่ใบ ชะอมแล้วก็ผักสะแงงหน้าเรียบร้อยค่ะ สูตรเบะใส่ทั้งสองอย่างเลยผัก คนในเบื้องหน้าตาอยู่บ้าน
ส่วนใส่กบใส่
แซ่บยัง แซ่บแล้วบ่
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
เออ แซ่บหลายแกงหน่อไม้ต้องเว้นเนาะหน่อไม้ไหลอุ้ย
บ่ายโมงนะคะตอนนี้นะคะ
อืม
มาป้าลุงเร็วๆเรียบร้อยนะคะทานได้ ผัก ขนองม้า มาลุงมากินข้าว
น้ำมัน
โอมยังเข้าไปละ เออยังเข้าไปยังจะตีออกสิเออ
เอาขึ้นไปถึงคนมัน เอายับขึ้นไปถึงซะก่อน แล้วจึงเอาออกมา
มีเมื่อนะ
พี่ตอนมามกมันบอก อะไร พี่ส่วนมามกว่า
ป้ายังก็
ปลาลูกคอก
มาป้าออนกินข้าว เร็วๆ
ค่ะห่อข้าวป้าออน
เออมา หิมะ พี่แกงหน่อไม้
พักมันพักเก็บมาหัวนะ
ขายทวนๆอยู่ นี่เด้ กับผักอันนี้พร้อมลุงเสือเอาให้ เบะเรากินนั่นเค็ม
มันจางบ่
เขามานั่งนี่เจ้า
เพิ่นว่าพอดีขอยว่าจาง
เอากู้ตีนขึ้นเด้อเอ้ยบ่ถอดบูดเลย
แกงไม่ไล่กับข้างใน
โอ้ยหอมห่วย
ฝีมือเบะ เบะแกงมัน
แซ่บหลาย ผักก็พอดี
มาเร็วๆ พักเต็มภูเลยสวย
เออบริเอามาเบิด
แซ่บหลายสุดเจ้าเอ้ย
ไม่มา
แซ่บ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 นะคะ
เด้อแกงหน่อไม้กับผัก
ได้หมอเอาถ้วยตักกระบวงมาให้ไง
ผักขนองมา
เครื่องหมอหนึ่งพะยากับมาตากเอา แกงน้ำไม่ไร
บอกอีนางมาเอาเนี่ย
มาเอาเด้อตีกันอยากแกง ดูชอบปลานิ่นบ่